50 เมตรจ้า
ฝีพายหญิงชิงที่3มาดูกันครับมาดูกันเทพบ้านนาสาวสวยนรินทร์เทพบ้านนาเป็นเรือเจ้าถิ่นสาวสวยนรินทร์เป็นเรือจากดงใหญ่มาดูกันเข้าว่าใครจะได้ที่3ในปีนี้มาดูกันเข้าสู่สองสุดท้ายจำจำจำจี้จี้จี้ยังสูสีคู่ขี้มาแล้วจ้า
คู่ชิงที่3ครับเทบานาร่องน้ำแดงกับสาวสวยนรินทร์เป็นเรือหญิงประเภทสวยงามด้วยกันทั้งคู่มาดูว่าในเที่ยวชิงที่3รอบแรกใครจะใครชัดใจไปก่อนเทบานาในร่องน้ำแดงหรือว่าจะเป็นสาวสวยนรินทร์เทบานาจะหนีได้หรือไม่ได้เทบานาจะหนีได้หรือไม่ได้หรือว่าจะเป็นสาวสวยนรินทร์แรงขึ้นมาสาวสวยนรินทร์แรงขึ้นมาแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาจะทันแล้วจะทันแล้วจะหนีได้หรือไม่ได้จะทันหรือไม่ทัน
เอาละว่าจะหนีได้หรือไม่ได้จะหนีได้ไม่ได้จะตามทันหรือไม่ทันจะตามทันไม่ทันไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้ตะคุบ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 เอาไว้เอาละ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 ไว้อยู่ไม่ถูกแล้วกองเชียร์นั่งดูยืนดูกันละเลย
แล้วก็ ไหลเข้าเส้นชัย
เดี๋ยวรอยืนยันว่าจริงหรือเปล่านะครับจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมียอมียอโอ้ โอ้โอ้โอ้
สำหรับคู่ชิงที่3เที่ยวแรกครับผลออกมาแล้ว
เอาเทพบ้านนาเปลี่ยนก็เปลี่ยนเชือกเปลี่ยนเรือเลยครับเปลี่ยนเรือเลย เทพบ้านนาเปลี่ยนเรือเลยนะครับเปลี่ยนเรือเลยครับ
เป็นเทพบ้านนาครับที่ชนะไปครับในคู่ชิงที่3ในประเภทฝีพายหญิงนะครับ
ตาพอหามได้อยู่ ห้ามหายใจฉันทำไม่ได้ดอก ถ้าหาหามกันเนาะ
เอาละครับตอนนี้ นิ่งแล้วครับนิ่งแล้ว
อันนี้เป็นคู่ชิงครับ
นิ่งทั้งคู่ ส่งเป็นให้สัญญาณ สอนตะวันร่องน้ำแดงกับจันนาวา
อันนี้เข้า
ร่องน้ำน้ำน้ำเงินนะครับเอาละครับคู่นี้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างเบียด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 สีสองคนไม่ยอมใครหวังที่ชนะอย่างเดียวจับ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 ออกมาแล้วจับมาแล้วใครนำใครยังไม่รู้นะเห็นแต่หัวเรือหางเรือยังไม่เห็นผ่าน50
การพายรอบแรกครับ พายรอบแรกคู่ชิงครับ
เมตรไปแล้วจ้า
ทีมหญิง
เป็นรอบชิงชนะเลิศในประเภทฝีพายหญิงชิงเจ้าวาลีในปีนี้ได้แก่พรสวรรค์
กัปตันนาวาครับ กับเรือสอนสวรรค์ครับ
ในร่องน้ำแดงต้องมาพบกับกัปตันนาวากัปตันนาวาชมเก่าหรือว่าจะเป็นพรสวรรค์มาดูกันที่ว่าพรสวรรค์หรือกัปตันนาวาเป็นคู่ชิงชนะเลิศในเที่ยวแรกในคู่นี้มาดูที่ว่ากัป
เป็นไงจะเป็นไงยังได้ไม่ออกยังได้ไม่ทุนยังได้ไม่ออกยังได้ไม่ทุนยังมีคนนำยังไม่มีคนตามเลยจ้า
มวยถูกคู่มาแล้วครับมวยถูกคู่สอนสวรรค์กับตันนาวาสอนสวรรค์กับตันนาวายังคู่ที่ยังสูสีเหลือไม่เท่ากัน มาดูกัน มาดูกันสอนสวรรค์กับตันนาวา ยังอยู่ยังสูสียังคู่ขี้ยังเสมอกันอยู่มาดูใครจะแพ้ใครจะชนะ
เอาละมายังบอกไม่ถูกดูที่ผมเอาเลย
นิดเดียว
โอ้น่าจะตัดสินกันด้วย
VR ทำงานแน่นอนนะครับ VR ทำงานแน่นอน้คู่นี้
โอ สูสีจริงๆครับคู่นี้
โอ้โห
ขอบคุณมากครับเทพบ้านนา
ศึกสายเลือดนะครับศึกสายเลือดนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ รีบไปรีบกลับครับรีบไปรีบกลับ
ไอ้หนุ่มลำตะกรุดนะครับไอ้หนุ่มลำตะกรุดนะครับ ครับ เทพบ้านนาครับชิงที่3ขึ้นไปได้เลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียเส้นชัยแจ้งมานะครับบอกว่า ชนะกันประมาณครึ่งเม็ดข้าวสาร ตัดสินไม่ได้ครับ VR ยังตัดสินไม่ได้ ไม่แน่ครับอาจจะมีอีกหนึ่งเที่ยว
ต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้เชี่ยวชาญจากอังกฤษมาช่วยตัดสินเลยครับคู่นี้ ครับทีมงานเส้นชัยบอกไม่แน่ใจนะครับมันสูสีเหลือเกินนะครับมันสูสีเหลือเกิน
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอบตประสุขจัดการแข่งขันเนี่ยทุกปีนะครับทุกปี
สูง
ประชาสัมพันธ์ถึงเ
รอลุ้นครับรอลุ้น
รือนะครับผู้จัดการเรือไอ้หนุ่มลำตะกรุดนะครับให้ไปเก็บฝีพายแล้ว
ว่าใครจะชนะ กัปตันนาวากับสอนสวรรค์ครับ
ไปที่เทียบทุ่นเลยครับ
แดงกับน้ำเงินครับจะออกแดงหรือน้ำเงิน
ด่วนครับด่วน แล้วก็ กนกสลาครับกนกสลา
กองเชียร์รอลุ้นครับ
ให้ไปที่เทียบทุ่นนะครับเรือชายนะครับ
กัปตันนาวาเช่นกันนะครับกัปตันนาวา ถ้า พร้อมแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นฝีพายประเภทเยาวชนนะครับประเภทเยาวชนนะครับ เยาวชนชายไปได้เลยนะครับเป็นเยาวชนชายได้เลยนะครับเปลี่ยนเลยนะครับพอทีมหญิงมาเปลี่ยนเรือนะครับให้บรรจุประเภทเยาวชนชายไปที่จุดปล่อยเรือได้เลยนะครับ
รอครับรอ
จะทำการชิงชนะเลิศนะครับในประเภทเยาวชนชายนะครับกับสายบัวลอย บัวลอยครับขึ้นไปรอที่จุดปล่อยได้เลยนะครับต้องทำเวลานะครับตอนนี้นะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับ คนก็มืดครับ สำนักแดง กัปตันนาวาครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้เยาวชนเลยนะครับ สลับฝีพายเลยนะครับสลับฝีพายเลยนะครับให้เยาวชนลงนะครับ จะได้ทำการแข่งขันต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าคนพายพายมืดๆได้นะครับเพราะผมเห็นซ้อมมืดทุกวันนะครับแต่คนพากจะมองไม่เห็นนะครับ
เรามีโดรนครับเรามีโดรนบิน เฮ้ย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 
นี่นะครับนี่ ลำก็ได้พายเรือก็ดี <laughs> พี่แหม่มครับพี่หมอแหม่ม
ใจเย็นใจเย็น
นะครับขอแจ้งผลการแข่งขันในคู่ชิงชนะเลิศประเภทฝีพายหญิงนะครับทีมที่ชนะนะครับ นิดเดียวครับนิดเดียวไม่ถึงคืบนะครับทีมที่ชนะได้แก่ กัปตันนาวา โอ้โห กัปตันนาวานะครับกัปตันนาวา ทางนู้นได้ยินว่ายังไงครับเสียงสวรรค์ เสียงสวรรค์ได้ยินว่ายังไง นะครับต่างคนต่างอยู่ นิดเดียวนะครับนิดเดียว นะครับมีภาพช้ามีวิดีโอชัดเจนครับมีภาพช้ามีวิดีโอทั้งภาพช้าแล้วก็วิดีโอนะครับ เป็นกัปตันนาวาเป็นฝ่ายชนะนะครับเป็นกัปตันนาวาเป็นฝ่าย
เอาเยาวชนชายลงครับ เตรียมเข้าชิง ใช้เรือลำเดียวกันครับ
คู่ต่อไปคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป เทพบานากับไอ้ลงลำตะคุบนะครับ ในคู่ชิงที่3ในประเภทเยาวชนนะครับ แล้วก็นะครับกัปตันนาวานะครับกัปตันนาวาเยาวชนนะครับกับสายบัวลอยลงไปล่าที่จุดปล่อยตัวได้เลยนะครับไม่ต้องให้รอนานนะครับจะได้ปล่อยเลยนะครับจะได้ปล่อยต่อกันมาเลยเหมือนทีมหญิงเมื่อกี้ครับจะได้ทำการแข่งขันให้รวดเร็วนะครับ
จุดฝีพายแล้วครับกับตนาวาเยาวชน
แล้วก็คู่ต่อไปครับฝีพายชายนะครับ เทพปานากับตนุกรสาลานะครับคู่ต่อไปนะครับหลังจากคู่เยาวชนนะครับ แล้วก็จะเป็นประเภทขอครับ ลูกชายสีสมควร